บ้านที่ไม่มีท่ออัดน้ำยาป้องกันปลวก จะอัดน้ำยาป้องกันปลวกได้อย่างไร หลายๆ บ้านที่ต้องการอัดน้ำยาป้องกันปลวก แต่บ้านไม่เคยวางระบบท่ออัดน้ำยา ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านสมัยก่อน หรือบ้านที่สร้างใหม่ แต่ข้ามขั้นตอนวางระบบท่อปลวกตั้งแต่ก่อนการปลูกสร้าง สงสัยกันไหมคะว่า บ้านเหล่านี้สามารถอัดน้ำยาป้องกันปลวกได้หรือไม่ และมีวิธีการอย่างไร บ้านที่ไม่มีท่อก็สามารถอัดน้ำยาป้องกันปลวกได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เจ้าหน้าที่จะสำรวจพื้นที่และตรวจเช็คปลวกให้ทั่วก่อน ขั้นตอนที่ 2 เจ้าหน้าที่จะทำการเจาะรูตามบริเวณมุมเสา เสาหลอก และบริเวณจุดเสี่ยงต่อการทำลายของปลวก โดยจะเจาะรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 มิลลิเมตร หรือประมาณเหรียญ1บาท และลึกลงในพื้นดินประมาณ 20-40 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 3 อัดน้ำยาลงดินด้วยก้านอัดน้ำยาหรือเหล็กตัวที เสียบลงในรูที่ทำการเจาะไว้ ด้วยเครื่องอัดน้ำยาแรงดันสูงอัดน้ำยาผ่านเหล็กตัวทีลงไปใต้พื้นบ้าน เพื่อให้น้ำยาฟุ้งกระจายครอบคลุมใต้พื้นบ้าน ขั้นตอนที่ 4 ปิดรูเจาะด้วยฝาอุสแตนเลสเพื่อความสวยงาม และให้สามารถเปิดเพื่ออัดน้ำยาในครั้งถัดไปได้อย่างสะดวก ขั้นตอนที่ 5 หลังจากอัดน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการสเปรย์ฉีดพ่นน้ำยาบริเวณรอบตัวอาคาร โดยการฉีดพรมน้ำยาคลุมให้ทั่วทั้งบริเวณหน้าดิน พุ่มไม้ ไม้ยืนต้น เพื่อเป็นการควบคุมการผสมพันธุ์ และการเจริญเติบโตของปลวกไม่ให้สามารถขยายการเจริญเติบโตได้อีก การอัดน้ำยาป้องกันปลวกนั้น สามารถปกป้องบ้านที่คุณรักจากปลวกได้ โดยควรอัดน้ำยาซ้ำทุกๆ 1 ปี ถึง 1 ปีครึ่ง เนื่องจากน้ำยาจะมีประสิทธิภาพลดลงตามเวลา สนใจสอบถามเกี่ยวกับบริการป้องกันและกำจัดปลวก สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางใต้คลิปนะคะ ทีมงานอินทูกำจัดปลวก ยินดีให้บริการค่ะ